โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันตอนที่1เลยนะครับ วังของยมบาล เจ้าคือเสี่ยวซีอินงั้นหรือ เพคะ ในตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่นั้น เจ้าก็ไม่ใช่คนดีเลยนี่ พวกเราได้รับการร้องเรียนจาก 20,000 คน และคนที่ตกเป็นเหยื่อนับล้าน ตามกฎแล้ว เจ้าจะได้เกิดใหม่เป็นสัตว์ป่า งั้นก็ได้ หืม แต่ว่าจดหมายขอบคุณก็มีมากไม่น้อยเช่นกัน แปลกจริงๆที่เจ้าไปทำอะไรมากันแน่ ขอดูหน่อยสิ ผู้เชี่ยวชาญด้านยาเลี้ยงแมลงมีพิษ มีครั้งหนึ่งทำให้คนหลายร้อยต้องติดพิษ แต่ก็ได้ช่วยชีวิตคนบางส่วนเอาไว้ ท่านผู้พิพากษา ท่านดูสิ การตายของนางก็มีอะไรแปลกๆ ทั้งๆที่ทำให้คนอื่นตายเพราะพิษ แต่หลังจากเกิดเรื่องนั้นตัวเองก็ดื่มยาเข้าไป จนทำให้เสียชีวิตลง ในเวลาเดียวกันนางก็ได้ให้ความรู้กับโรงเรียนเภสัชศาสตร์แห่งชาติ จากนั้นพวกเขาก็ใช้มันเพื่อพัฒนายารักษาโรคมะเร็ง จะพิพากษายังไงดีล่ะ ท่านยมบาล โปรดกีดกันข้าออกจากโอกาสใดๆของการเกิดใหม่ ข้าไม่ใช่คนดีอะไรนัก ถ้าหากข้าต้องกลับชาติไปเกิดข้าจะทำร้ายคนอื่นได้ งั้นหรือ เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นคนที่ร้องขออะไรแบบนี้ ถ้าอย่างนั้น ท่านยมบาล นางคนนี้มีบางอย่างแปลกๆ ถ้าอย่างนั้นให้นางลองสิ่งนั้นดูไหมขอรับ เจ้าหมายถึงสิ่งนั้นหรือ ใช่ขอรับ สิ่งนั้น งงครับ อันนี้งง นางเอกงงเลย เสี่ยวซีฉิน ถ้านั้นก็ดีใจด้วย ดีใจด้วย สำหรับโอกาสที่จะเกิดใหม่เป็นมนุษย์และเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี ว่าไงนะ ไม่นะ ท่านยมบาล อย่านะ ข้าไม่ หากเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เจ้าสามารถทำตามความปรารถนาหัวใจได้ กรี๊ด ยมบาลเฮงซวย ข้าจะต้องกลับมาแน่ พี่หยาน ฉันเจ็บเหลือเกิน เจ็บ พี่หยาน ฉันเจ็บ เธอดูนี่สิ แค่ทำแบบนี้ความเจ็บปวดก็มาอยู่ที่ฉันแทนแล้ว แบบนี้ซีชินจะได้ไม่ต้องเจ็บแล้ว โอ้ย ขอโทษนะครับ มันเป็นชื่ออี้ซิน ไม่เอา ไม่ทำแบบนั้นแล้ว ฉันจะเจ็บคนเดียวก็พอ พี่หยาน ฉันไม่เจ็บแล้วล่ะค่ะ เธอว่าไงนะ ฉันไม่ได้ยินนะ ไม่ เจ้ากล้าดียังไง แม่นางเสี่ยว ยังไม่รีบลุกอีก หืม ลุก โอ้ พระเอกมาแล้วครับ นี่มันอะไรกัน โกรธครับ เราก็มาต่อกันตอนที่2เลยนะครับ ลวนลาม Keep on perfect บวก 10% 10 คะแนน จมูกโด่งเรียวเล็ก บวก 10 คะแนน ประกายจับได้ที่บวก 10 คะแนน แล้วก็สัมผัสนี่ โอ้ กล้ามหน้าอกที่หนากำลังดี แล้วยังมีความยืดหยุ่นกำลังพอดี เสี่ยวอี เสียงนี้ไพเราะเหลือเกินบวกอีก 20 คะแนน ผู้ชายเพอร์เฟกต์ขนาดนี้มีในโลกจริงด้วย ลุกออกไป ดึงไม่ออก พลังงานภายใน ข้ากำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่จะก้าวข้ามอำนาจสัญญาแห่งไฟระดับ9 แต่ผู้หญิงคนนี้กลับเข้ามาขัดจังหวะ การไหลเวียนของพลังงานของข้าเปลี่ยนไป ไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ยากที่จะควบคุม ความพยายามทั้งหมดของข้าในหลายร้อยปีมานี่ได้สูญสิ้นไปแล้ว จะว่าไป เราตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ถูกท่านยมบาลสั่งให้ไปทำภารกิจเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดี หรือว่านี่เราจะข้ามเวลามา ตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือการควบคุมแล้ว มีเพียงพลังงานบริสุทธิ์ของจินเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมมันได้ และนางก็มีพลังนั้น นางสามารถนั่งอยู่บนตราประทับของข้าแบบนี้ได้ ดูเหมือนว่านางจะวางแผนมาไว้แล้ว เป้าหมายของชีวิตเราคือมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น คิดอยากจะให้เราทำดีงั้นหรือ ฝันไปเถอะ ยมบาลเฮงซวย ทำลายชีวิตเยาว์วัยของข้า ให้ข้ากลับมาเกิดใหม่แบบนี้ คิดหรือว่าข้าจะควบคุมข้าได้ ตรวจสอบข้อผิดพลาดในการพูดดูถูกยมราช จะได้รับการลงโทษเล็กน้อยหนึ่งครั้ง ใครกำลังพูดน่ะ การลงโทษมันคืออะไรกัน เจ็บ เจ็บจัง อย่างกับมีคนกำลังเอาเข็มหลายพันเล่มทิ่มแทงในสมองของข้า ได้รับการลงโทษจากเข็มทิ่มแทงแต้มบุญ-10 เจ็บ นี่มันอะไรกัน ไม่ไหวแล้ว เจ็บ ตัวเจ้าร้อน นี่เจ้ามีไข้งั้นรึ เสี่ยอี เจ้ากำลังเล่นกับไฟ หา นี่คือเป้าหมายของเจ้าสินะ เป้าหมาย เป้าหมายอะไรกัน ข้าหวังว่าร่างกายของเจ้านี้ ข้าสามารถหยุดไฟของข้าในตอนนี้ได้ อย่าถูกเผาตายเสียก่อนล่ะ แล้วก็โอ้ ไม่ ไม่ได้นะ เสียสละตนเองเพื่อความสุขของผู้อื่น แต้มบุญบวก100 หวังว่าท่านจะรักษาผลงานและเริ่มต้นเป็นคนใหม่ เพื่อกลายเป็นคนดีกว่าเดิม ยมบาล